สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ริม อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผม พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ครับก็จะมีสมาชิก สายตกปลานะครับผม ก็มาตกปลากันบ้าง พาครอบครัวมาพักผ่อนกันบ้าง นี่ครับยามเย็นครับ น้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผม สำหรับผมก็ตกเย็นมาก็ว่างเว้นจากภารกิจ รีดผ้า ล้างขวดนม นี่ฮะก็พักผ่อนสายแคมปิ้งเอาเก้าอี้มาแคมป์ได้ สายถอนสายจวดก็มาได้ครับผมบรรยากาศดีมากโอ้มีหมูป่าด้วย นี่ หมูป่า สายเครื่องเสียงก็มี บรรยากาศ งัวครับงัวนี่งัว บรรยากาศดีครับผมยามเย็น จวดได้สายจวดสายปลานี่มาจวดสายเครื่องเสียง สาว เหมาะสำหรับการถอนการดื่ม ปิ้งย่าง อันนี้ก็เป็นสนามเก่ามอเตอร์คอร์สเก่า อันนู้นน้ำขึ้นไปไม่ได้แล้วครับนี่ตัดมาเป็นสนามมอเตอร์คอร์ส สนามเก่านะครับโอ้โล่งละ อันนี้สนามเล็ก โอ้ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วครับม่วนไม่ได้แล้ว โล่งหมดแล้ว ไปได้ปะล่ะ น่าจะโล่งหมดแล้วไปไม่ได้แล้ว น้ำน่าจะขึ้นมาตรงหญ้าโล่งๆนะครับมันก็เลยเป็นป่ารก โอ้สายจวด นี่เป็นเส้นทางไปสนาม มอเตอร์คอร์สสนามใหญ่นะครับ ตรงไหนมีซอยแล้วก็ลองหาแวะดูก่อนนะครับผม แวะไปลัดเลาะไป อันนี้น่าจะออก แต่ก่อนมันเคยเป็นทาง ให้ผ่านได้ตอนนี้น้ำขึ้นมาเยอะ น้ำเยอะมาก นะครับไหนมีเส้นทางแล้วก็ ลุยไปได้นิดนึง คิดซะว่ามาออกกำลังกาย ลายศาสตร์ยามเย็น หลังจากที่ไม่ได้ขี่มานาน บรรยากาศยามเย็น โอ้น้ำเยอะครับ ครับวิวบรรยากาศช่วงยามเย็น แต่ก่อนจะมีทางน้ำตรงโน้นวิ่งผ่านได้เป็น ไอ้ ตอนน้ำลดครับตอนนี้น้ำเยอะแล้ว นี่ครับตรงไหนมีทางเราก็ลุยไป ก็ค่อยๆไปเบาครับ เกรงใจ ซึ่งกันและกันครับบางคนก็มาพักผ่อนมานอนเล่น กันวันหยุดบางคนก็มาตกปลา ก็เกรงใจให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผม สถานที่ส่วนรวม ตรงนี้น่าจะรกแล้วไปไหนไม่ได้ เฮ้ยไวแซด ฟรี ยกได้ฟรีจริง นี่ก็ผู้คนเยอะครับไม่กล้าไป ไม่กล้าเข้าไป เขามาซ้อมกัน เรารถเล็ก นี่ครับสนามเก่าสนามใหม่ครับสนามวิบากอยู่ข้างในนั้น มาบ่อยแล้ววันนี้ก็ มาขี่เล่นยามเย็นครับผม โอ้เสียงซ้อมกันคึกคักมากเลย เราขี่ไอ้เซิร์ฟเล่น ไม่อยากไปเกะกะเขาครับ เนี่ยฮะ สมาชิกสายตกปลาก็เยอะครับ บรรยากาศริมอ่าง ยามเย็น นี่ก็เป็นชุมชน เป็นเขตชุมชนนะครับ นี่ไปไหน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผม บรรยากาศใช้ได้เลย นี่ครับไบเกอร์ นี่ครับ สายตกปลาครับผม ริมหนอง นี่อ่างข้างหลังมีป้ายด้วย บ้านโลเวอร์ ขอลงไปเก็บภาพหน่อย อ้าว <laughs> เสียงท้องสี ขี่รถเล่น ทำอะไร
หาบรรยากาศเนี่ยพี่
ล่ะ
ครับผม
<laughs> แน่นอนนะ มาสองคน
ครับ แล้วมาจากทางไหนทางนู้นเหรอ
ก็ ทางอำเภอเนี่ย
เอาวนทางนู้นเหรอ
อ้อมมา หาขี่เล่น
นึกว่าจะหาตกปลา
<laughs> ไม่ค่อยตกไม่ถนัดเลย
อ๋อ นี่ก็เป็นหลักใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็มันหยุด
อันนี้ก็ ลุยหลักกว่าคันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่มันหยุดก็ขี่เข้าป่า
อืม แหลมเลยคันนี้ CB 500เหรอพี่
หาเราขี่ทำงานทุกวัน
อ๋อ
ไอ้คณะขี่ทำงาน
เจ๋งเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่ต้องถ่าย
น้ำหน่อย เอ้ยตรงนู้นไอ้ตรงป้ายก็ได้ตรงป้าย เห็นว่าไอ้ป้ายอ่างหนองปลาไหลเนี่ย
ไปถ่ายเลย
เออ
ใกล้ๆเห็นวิวอ่ะ หันเปล่า
ผมฝากกล้องนี้
นานๆเจอกันทีต้องถ่ายไว้แล้ว
อีกครั้งหนึ่ง อ่ะผมฝากหน่อยครับ อ่ะถ่ายหน่อย
เดี๋ยว
ครับแนวนอนด้วยนะครับ
เธอยืนอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้เดินถ่าย ยืนตรงนี้ ยืน ไป เฮ้ย วิวอ่ะหนึ่ง จบหลักสูตร
เพิ่งเห็นป้ายเนี่ยแต่ก่อนไม่มีป้าย
หนึ่งสองสาม
วิลล่าอ๋อเห็นแล้ว นี่เป็นร้าน เล้าบีฟ อืม